เฮ้ย
โอ้ยมันอือเสกอยนี่มันอือเสกอยนี่
สบายดีทุกคน
เอามือหาอีลอยกับอีเคส
กล่องก็มีปัญหาอะไรพี่น้องว่าชีดี อื้อบ่อยากว่า
เอามาดูถ้วย
มันกระพริบกระพึบ เออเมนอยู่ก่อยน่ะ
บอกแล้วกอยใหญ่อื่นนี่
เอามือให้ไอ้ลอยเพิ่งก็ได้เสาร์นี้
เอาเมื่อหายวันใดนี่แหละ
เออ เอามือให้ระยาซะอื
คนละถ้วยนี่
ม มันก็เป็นตาแสบอยู่เด้อเฮ้ยแบบนี้
มันก็สดเถอะ
เนาะ
ซีมสด
มาแวะเจตวนพี่น้องเอ้ยเจตวนเมื่อเอาลาบเท้ามาแล้ว
สบายดีพี่น้อง
กูเอาหอยกับบักถั่วไปปะว่ะกูก็มือหาอีชี
ง่วงยังไม่ได้ปล่อยเลยกัน
ไปบอกไปซ้อนผัดซ้อนผู้เฒ่านะเฮ้ย <laughs> ถ้ามันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนแหละบ่เปลี่ยนแล้วก็ว่าบ่เป็นแล้ว
บอกใคร
บอกกูกับอีชุยนั่นแหละพากันไปเว้าไปบอก โอ้ยเว้าบอกกัน
โอ้ยบอกก็คือเก่าเนี่ย
อือ บอกคือเก่าถ้ามันสิเปลี่ยนมันเปลี่ยนแต่เมียสี่เมียหาน่ะ
อืม
อืม
คนผู้เก่า
บ่เปลี่ยนแล้วก็แล้วแต่แหละเฮาก็
บอกกระทำตัวพี่ที่ที่คุยคือเก่าเนี่ย
บอกแล้วก็ อืม <laughs>
บ่ได้ว่าให้ผู้อื่นดอกพี่น้อง
โอ้ยผู้อื่นก็ไผสิไปบอกไปสอนไผสิไปเว้า
ว่า บ่ได้ว่าให้ร้านตัวเองคือร้านเฮาบักแพทนะ
อืม อืม
บอกลงไป
<laughs>
แต่ปอปีสิที่คุย บ่ได้ว่าให้ผู้อื่น
ว่าให้ผู้อื่น
อืม
บอกไปแล้วก็สอนขึ้นแล้ว
อืมสอนเฮาคืนนี่
บอกแล้วแล้วก็มันก็ไปเอาอิหยังเกาะทานแม่มันไปขายเฉย
ออกเลยพักน่ะออกแล้ว
บอกแล้วกูขุดถิ่นแล้วแม่งบ่ได้กินดอก
มันเป็นแนวใดวะทั้งแท้ก็บ่ได้แม่นตัวเก่าเนาะสิเนาะเฮ้ย
มันใหม่เนาะ
มันบ่แก่
มันบ่แก่บ่ บ่แก่นี่นะกูเอาก็จนว่าตายไปเลยกูหูดเอามาหูดนะ
ประมาณนั้นไม่โอด
เท่มึงดูหาอยากเบิ่งสีหน้าลาบเท่าน่ะเมื่อยสิไปแหว่เอา
ก็ตังจะงามเลยมันสิมาอีกดำมา
บอกว่าเจ็ดโมงกว่าเด้อ
เธอบ่ได้เลี้ยงงัวดอกมื้อนี้เธอ
เด้ใกล้
ได้หญ้าให้งัวกิน
เจ็ดโมงกว่าแล้วพี่น้องเพื่อมาฮอดแปดโมง มึงได้ซีมแล้วแซ่บอยู่
บ่ อีดำมาเฮ็ดซีเองมัน
แม่บักขอดแมงมุมแมงมุมแม่บักขอดไปเอาอยู่ภายของต้อนได้ยินว่านั่นนี่แหละ
เขาเคยกินที่พายของเจาะจู
อ่ะมันก็สะอาดเนาะ
พายอีตาตะเวตายนะ
หนาวมึง
เอาเกะลีเลย ถ้าเราพายของเจาะ
เฮ้ยมันคืออยากเป็น เละๆเฮ้ย
เอาของใส่นั่นใส่ตู้
อืม
มันกระเซ็นเท่ามันก็เนี่ยนี่นะ
มึงซีมแล้ว
อืม
ชี้มือเจ๊ดำพี่น้องแต่เฮาน่ะบ่ได้สดหยังเฮาสดแต่มักถั่วกับหัวหอยเฮากินน่ะกินกินผักกระเพาะขึ้นไอ้บ้านกินได้อยู่นี่
น่ะ
ได้อยู่ ได้ก็อยากกินคือกัน
อืม สิไปเลี้ยงงัวทางใดมื้อนี้
ปล่อยเขาเลี้ยงเฮียนนม
อ้าวอีหนาวมึงไปเลี้ยงแต่ในเฮือนเขา มีหญ้าติ
บ่มีหยากับมันอยู่ไปโคกแล้วเมื่อยเรา
<laughs> บ่อยู่จังได๋เฮามันมีหัว ว่าโอ้ควงแน่บ่ควง
ค้างไหวแล้วกูกะ
สำว่าคังมันแหละ เพราะมันมีหัวมีหาวนะสู เดี๋ยวจะปิดคลิป ถามเรื่องเมื่อวานนี่
อืม
เรื่องบ่เป็นเรื่องบ่เฮ้ย
เนี่ยมันเป็นเรื่อง
เยือนบ่ลงมากินข้าวบ่เนี่ยนะ
โอ้ยพอแล้วสิได้เอามาส่งบัดเทส่ง
อ๋อห้องแนวรถกับคันเดียวเนาะมันผัดไก่บาน
รถคันเดียว
เป็นเวรอีกแล้วอ๋อพาพระโทมาหากูอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง
พอดีว่าจะเอาในให้มันว่าจะเอาในให้มัน
ร้อย ได้ยินเสียงเฮาเลยมาพี่น้องมา
อืม
มาพี่ลูกมาพี่
เคยได้กินน้ำ
เขียว
บอกมันมาเลย
เอิ้นไว้มัน
เอาอีกร้อยนี่นี่นี่วานนี่เอา
มาพี่ลูกมาไหม ในไทยอีวีเด้
มีไปโรงเรียน
อืมคนเอ้ย
เป็นบ่ทันเข้า
มาพี่ลูกหิมาหิมา เอออีวีไปโรงเรียนดูพี่น้องได้ยินเสียงเฮาแล้วมา
เป็นบ่ทันได้เข้าโรงเรียนเลย
อืมมาพี่ลูกมาพี่มาพี่ คือบ่ไปค่ะอนุบาล ฮะ บ่ได้เห็นแต่เฮิงเลยเด้ห้องมันเฮาก็บ่ได้คอยแหว่มาแหว่ละข้าวแล้วก็ไปเฮาก็ได้ เด็กน้อยจูนี่กับผู้และแล้วอันข้าวสุกผู้และเขาจังสิมาหิบมายางมาพี่ มาหาเฒ่าพี่
เขาชูกูแล้ว
ยังใส่ธงให้ยังอีกนะ
อุ่นเลย
ให้ยวนหน่อย
ให้มันอะไร
อืม
ยวนเลยมาพี่ลูกไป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 
อาหารเช้าเจต่วนลาบเท่าอีหยังอีกเฮ้ย
จาก โอ้ยกดไปชิว
กลัวไปซิวมื้อ <laughs> เอามามื้อนั่นน่ะ
อืม
ลาบเท้าจีอีปูพี่น้อง อืมขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ กินบ่ข้าว
ก็คือบทกลับเลยอะไรของมัน
กินข้าวน้ำมัน
จับได้สิ
ข้าวต่วนบ่
ว่า
อาหารมาสบายดีป่ะลุงดู
สบายดีป่ะลุง
อื ม อีวิไปใส่
เอาไปอุ่นได้นะ
อืมแม่ใหญ่ไปใส่
จะช่วยให้มันนะอะไรนะ
อยู่เฮือน
ช่วยให้มันหน่อยได้
เนี่ยอยู่เรือนบ่ลูก
สิกินเบิด
อืม
เออไปเด็กเจอเด้
กินแล้วบ่ข้าวน่ะอีร้อยกินกับหยัง ฮะ กินกับทอดไข่
อืม
อืม
เธอแล่นมาดอกคันเห็นกูก็
อืม
ไปลินน้ำแม่เอิญก่อนเธอว่ะ
เออ โอ้ยเบิ่งกูมีเหรียญอยู่บ่วะ
เธอติด เธอติดกู
เอาบ่งามกับปูนี่ไป
หาเหรียญก่อนเด้อ
เอาบ่
เธอติดกู
เหรียญก็บ่แม่น
งานว่าตรงกี้เขาบ่เอา
มื้อนี้บ่ได้เอาเงินให้ลูกซะมื้อนี้เคาะพระเอามา ให้ลูกเบิ่งอันหม้อข้าว
อีร้อยมันเตรียมไปโรงเรียนอยู่เลย
ลงมามานั่งนี่ก็ได้
พ่อก็บ่มีเงินซะอ่ะลูกนี่นี่นี่
มึงก็มากินข้าวก่อนที่จะเมื่อ
บ่บ่กูจะมากินอยู่เฮือนไปแหวะอ่ะแล้วนี่นี่เงินนี่ ถูยากันลูกถู
สบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมา
อยู่ผู้เดียวงอมๆแล้วจ้ะ ถ้าไฟฟ้าเธอเบิด
เข้าไปเบิดเนาะเลือแต่อีหยังเกาะนะ
อืม
เรื่องคือตำปนเลย
บักทางอีอันนั้นก็บ่ได้ขึ้นมา
เอาออกอันนี้นะ กูแนวกิน กินกินกินกลมกระปูนะมึงนะมึงมึงบ่ต้องกินข้าวเด้อกิน
อืม
เรื่องง่วนแม่เอิญเด้อ
งาน
ยินบ่
เอาตัวแล้วขาวมึงสิฮุบครัวอยู่นี่
เออ
ฮุบเลย
<laughs> ล่าสุดจะเป็นเทียงห่าง
ฮุบเลยนะ มันขี้เงาะของน้ำของน้ำก็บ่มีเด้
ขี้เงาะห้องน้ำกับบ่มีว่าซั่น นี่ยังว่าอยู่ไปซ้ำๆได้เกี่ยวขาวเบ้ยอดเอาลำบากก็ได้ถือเสียมแล่นบางทีก็ขี่หักในพี่น้องเอ้ยอด
มาลูกนี่
ห่วยมันก็แล่นแต่ยามนี้แหละถือเสียมก็ได้บัดยามแรงเด้มันสิมีใบไม้บ่ปก บ่เจ้าเนาะ
ห่วย
สิไปนั่งตะโปอยู่นะเฮ้ยพอดีแล้วเขาเห็น
กูเล่นบ่ทันมื้อน่ะเด้กูก็เจ๊กแกมันจะเป็นมันชั่วข่อย ขี้
<laughs> น้อง
นี่มันมันสวยห่าเอ้ยเดี๋ยวอี
มึงคุดอยู่ติจ้ะ
พูดไปแล้ว
โอ้
เสี่ยวเสี่ยวเฮ้ย
เสือ ใครแล้วมันเขาเลยเฮาคุดในคันธนาก็ได้นะเฮ้ย
อืม
หญ้าของน้ำ หากว่าพื้นอยู่
ครบลูก
เดี๋ยวครบแล้วครบแล้ว
อยู่เที่ยงก็อยู่เฮือนอันใดสบายต่วน
อืม
หึมึงว่า
อยู่เที่ยงแล้วสะดวกสบาย
มาเอาอันนะมา
หาอยู่หากินกัน
ยากแต่ห้องน้ำแม่นบ่
อืม
เอามีดนะ
โอ้
อยู่เที่ยงกับม่วนกว่าอยู่อันไหนอีก
มันก็อยู่เฮือนบ่เฮ้ย
อืม
สะดวกสบายอยู่ได้แม่นอยู่ได้เพราะว่าไฟฟ้าก็มีก๊อกก็มี
อืม อยากปลูกยังกันเด็กเด็กกินปลูกกินเอง
เออ กูอยากถือเลขได้เนาะ
เนี่ย
นี่บ่ไอ้วัน
โอ้ย
ไอ้วัน ก็มันถือเลขในเฮามาให้เจ้าขุดห้องน้ำใส่ปอกแล้วเอาผ้าแอมเจ้าสิอยู่อยู่
อยู่แล้ว
อยู่บ่ ฮะ
ไป
ขุดแต่ปอกมันหั่นเด้ขุดแต่ปอกมันแล้วเอาผ้าแอมกับเขา
ดูไว้ว่าไปไป
ถ้าแอมแล้วก็เขาไปทีเฉย
ไปขี้บัดนี้ เออ มันบ่ได้ยากได้
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีแม่ตาเลยบ่เนาะ
อืม แค่ขุดแล้วก็ปอกมันใส่ปอกแล้วก็ ผ้ามันก็
เดี๋ยวยังได้อยู่
สมมุติบ่มีเงินซื้อบล็อกก็เอาผ้ามาแอมเอาผ้ามาเหี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็สร้างกะซีมุง
ดำละเพ่เพ่
แซ่บก็แซ่บแล้วเฮ้ยทั้งกูกินผัดกระเพาะกูขึ้น เขาโทรนำแล้วได้พี่น้องยังมาหันเมื่อ น้องเคยโทรนำนะ มีเวียกหน่อยหนึ่ง
เฮ้ยร้านมาพีกินกันเบิดเลย
<laughs> ไปหาขอทานกูขอทานอีดำมาเลย
เรื่องง่วงบ่ลูก บ่
นะขอทานดำก็
อืม ขอทานชาวบ้านเขาก็บ่หายแล้วเว้ย
ได้ดำเอามาพริกขั่วหายได้ได้มั้ยนะ
นอกจากคอไอ้น้องตัวเอง <laughs> กับผู้ใหญ่ใจะดีหั่นแหละคำนี้ผู้ใหญ่ใจะดีอะโก้ย
ตาย
ตายถูกหยอกๆนั่นแหละ
อืม
จังว่าโอ้ยสาธุบุญ ให้พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวย
อืม มาละรวม
โอ้ยได้กินอองอีปูตบมืออีกเอาไว้ใช้ละเรียนน่ะ
นี่
ไปเหรอ
มันผู้เดียวมันนั่นคือมันก็อย่างมาอยู่กู
อื ม อ๋ออีเขียวมึงเอ้ย
เรื่องง่วงไม่เอิ่นเด้อ
อืม
มองเขาในเฮือนตายุ่มเลย
อืม
ร้อย
ไปเลี้ยงงัวนะมันแถวเอิ้นเด้อ อืมอืมอืม
เอา อยู่กับพระพ่อแม่ยังเบิดในมึง
อืม ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเบิด อืม หากจะตายจักยังพ่อก็ได้
พ่อน่ะยังอยู่เนาะ
อะไร
เฮ้ยมันยังก็ใหญ่ไปแล้ว
อืม
ข้าเจ้าไปเห็ดบัตรไทย
อืม
หยามันกระโทมันอยู่หั่น
เพราะว่ามีเส้นสายไทยเนาะมีสายเลือดไทยเนาะ
อืมน่ะหยามันบ่ได้ทิ่มเลย
อืม
อืม
เป็นลูกคนไทย
บ่คืออีนั่นนะ
เอื้อยมันก็ลูกคนไทยแล้ววะ
อีนั่นปูหญ้าทิ่มเบิดพ่อกะทิ่ม
เออ
อีน่ะ อีนี่บ่เขาบ่ได้ทิ่ม
เป็นลูกคนไทย
พอมันก็โทรหาพอมันก็ฝากเงินมาให้อี
ลูกคนไทยเบิดสองเนาะ
อืม
ใหญ่มากก็ไปเฮ็ดบัตรไทย
บ่อันนั้นก็บ่ได้ทิ่มดอก มาทำหามา สู่ผากมา
บ่ได้สู่ผากมาอืม
แล้วก็เป็นคนพิการเนาะผัวผู้หนึงน่ะ
พ่ออีวิหั่นใด
ตาเราก็ ตาเราก็บ่ดีเด้อ
พออีเนี่ยตาบอดคือบ่ถาม
เอ้าซ้ำพ่อหั่นแหละซะนะ
สายตาสั่น
ตาพัง
อืมอืมอืม
ผู้หญิงก็โทรหาเล่นบ่ได้ถิ่นเล่น
อื
ใหญ่มาไปเฮ็ดบัตรเฉย
ม สิเมื่อบ่เมื่อน้ำเถาบ่ บ่เขียว เมื่อบ่เมื่อน้ำเถา ฮะ เมื่อบ่ หือโอ๊ย ไปเด้อพี่น้องเมื่อก่อนบัดลงไปเอารับเท้านะเจ๊ดำ พอได้แท็กขากินข้าวแล้วแหละปานนี่
ก็เพิ่นเฮ็ดหยังงอมอยู่กูเมื่อ
ขาย
เอาครับ
อืม อยู่น้ำมั่วน้ำหม้อน้ำเป็ดน้ำไก่อะแหล้วบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเบิ่นหันกับไปเวียกกระทรวงน้ำพอบ้าน แล่นเก็บเงินเก็บคำ ก็พอได้ใช้เงินได้คำใช้คำเด้อพอได้ยืม
อืม
ไปนำพ่อบ้านก็ได้ บ่ได้ใช้ฟรีๆดอกว่าเพิ่นว่ายืมนะว่าเวลาหาบ่มี อืม
พอได้แก้ไข
พอได้แก้คาดแก้ไข อ่ะเท่านี้เด้อพี่น้องพอกันอยู่เที่ยงเจดำกันสิได้ถ่ายต่อคันนางสิยังอยู่ได้บ่แม่นไปเลี้ยงงัวแล้วบ่
ไป
มึงดูจนตะเวนเพศยังพอได้กินข้าว
ยังบ่ได้กินข้าว
ว่าบ่ค่อยเข้าไปเอากบนะเห็นเพิ่นล้างเฮ็ดอยู่ซื้อเฮ็ดนำดำดี
นั่นน่ะก็ยังซื้อ ร้อยห้าสิบ
โอ้ยน้อยเดียวน่ะ
ทำไมคอยนี่มีทีมอีหลี ยันพิษกันอยู่กันมีซื้อ
แบ่งเอาไปป่นนะแม่
อืมบ่ไก่ก็ได้อยู่คืน
ร้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยอัน อันน้องสาวขายให้ขายแบบขายแบบยุแย่นะบ่ซื้อก็ให้ซื้อเดี๋ยวนี้นะ ร้อยบาทละร้อยบาทเอาให้พ่อบักแทกเงินคาน เฮือนละร้อยให้พ่อบักแทกอัน เก็บอันเอาไปให้พ่อบ้าน
เปิดเขาก็เอาไปเสียหากันหาแล้วนี่
นั่นไสตักใส่ถุงละ ตักใส่ถุงละ
สบายดีโอ้ยเขาจะเอาลงพอแห้งเลยให้แม่ปลาไก่เอาลง
เออยาซะ
พอบ้านประกาศเลย
กูมาแบะอีตวนเจ้าเฮิงน่ะ
อืมอีต่วนก็มาเอา
เพิ่นก็ จีกระปูกินข้าวแล้วก็ไปเลี้ยงงัวสิไปเฮ็ดงานซะบ่เนี่ยนะ
อืม ลาบเท่านะพอดี
บ่ได้งานคือจะว่าลมณ์บ่ดีลูกพี่มื้อนี้มึงแบะไปเฮ็ดกับเขาแต่
อยู่หัวเด้มันมันห้องอยู่นะมื้อเช้านี่ซึ่งว่ากับกูอยู่
อ้าวเมื่อวานเนี่ยนะเห็นพระราหูอย่างมาหาเนาะเพื่อนอยู่ในเฮือนแบ้
แบะควงแบะอันนั้นเฮ้ยอบกินนะพออยากว่าเฮ้ย
เอาบ่จักโตมัน
เออ บ่จักโตมากันหูจักโตน่ะสิกินเฮาว่ะ
หางหางหูแต่ว่าแบะมัน
เออ
เพราะว่าแบะพาราเองน่ะก็มีนะเฮ้ย
มันจะเชียงใหม่
มี
จัก
มีมันก็บ่เฮ็ดแต่ว่า